ก็สวัสดีนะคะทุกคนวันนี้เราก็จะพามาเพิ่มยอด Follow ใน IG หรือ Instagram กันค่ะ วิธีการเข้าเว็บไซต์ก็สามารถคลิกลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะคะ หรือว่าจะ search คำว่า KMM-TH ก็ได้ค่ะ ค่ะสำหรับใครค่ะที่เป็นสมาชิกอยู่แล้วก็สามารถคลิกเข้าสู่ระบบตรงนี้ไปได้เลยนะคะ และใครค่ะที่ยังไม่ได้เป็นสมาชิกค่ะ ก็สามารถคลิกข้างบนตรงนี้เข้าไปสมัครสมาชิกกันก่อนเนาะขั้นตอนการสมัครสมาชิกก็ง่ายมากๆเลยนะคะกรอกข้อมูลตามนี้เลยชื่อผู้ใช้อีเมล ชื่อจริงนามสกุลรหัสผ่าน แล้วก็อย่าลืมติ๊กข้างล่าง2ช่องตรงนี้ ที่ฉันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัติด้วยนะคะ ข้อมูลสามารถใส่เป็นข้อมูลอะไรก็ได้ค่ะ ไม่จำเป็นต้องเป็นข้อมูลจริงก็ได้นะ หรือสมัครผ่าน Gmail ค่ะ ก็สามารถคลิกข้างล่างตรงนี้ สมัครผ่าน Gmail ไปได้เลยนะคะ เนื่องจากเราค่ะเป็นสมาชิกอยู่แล้วค่ะ เราก็จะกลับออกไปค่ะ แล้วคลิกเข้าสู่ระบบตรงนี้เลย เมื่อเข้ามาแล้วนะคะ นี่ก็เป็นหน้าตาของเว็บไซต์ค่ะ เราจะเลือกแพลตฟอร์มข้างบนตรงนี้กันก่อนนะคะ วันนี้ก็จะใช้เป็น Instagram ค่ะ แล้วก็มาเลือกหมวดหมู่ตรงนี้ค่ะ หมวดหมู่ตรงนี้นะคะ วันนี้ก็จะใช้เป็นเพิ่มผู้ติดตามค่ะ บริการตรงนี้ค่ะ สามารถเลือกเป็นบริการอะไรก็ได้นะคะ ที่เราต้องการได้เลยนะคะ หรือว่าจะเลือกตามเราตรงนี้ก็ได้นะคะ เลื่อนลงมาค่ะ ตรงลิงก์ตรงนี้ค่ะ เราก็จะไปที่หน้า IG ของเรา เปิดโปรไฟล์ขึ้นมาเลย คัดลอกลิงก์ด้านบนตรงนี้ค่ะนำมาใส่แท็บเลย แล้วก็ใส่ปริมาณนะคะ วันนี้ก็จะเพิ่ม 100 ค่ะ ข้างล่างก็จะเป็นเวลา แล้วก็เป็นค่าใช้จ่ายทั้งหมด แล้วกดสั่งซื้อตรงนี้เลย เมื่อขึ้นแถบสีเขียวแบบนี้นะ แสดงว่าเราทำการสั่งซื้อเสร็จเรียบร้อยแล้วนั่นเองค่ะ และสำหรับบริการอื่นเพิ่มเติมหรือจำนวนเงินไม่พอนะคะ ก็สามารถเติมเงินได้ตามขั้นตอนนี้ค่ะ มาที่เมนูเติมเงินค่ะ ช่องทางการเติมเงินค่ะ จะมีทั้งหมด 5 ช่องทางด้วยกันค่ะ ช่องทางแรกค่ะ เป็นการสแกน QR code ทุกธนาคาร เติมขั้นต่ำ1บาทค่ะ สูงสุดไม่เกิน 100,000 บาทต่อครั้ง เมื่อเติม 1,000 บาทขึ้นไป รับโบนัสเพิ่มอีก 2% ด้วยนะคะ เราก็มาใส่จำนวนเงินด้านล่างตรงนี้เลย แล้วกดจับเติมเงินตรงนี้เลยค่ะ ก็สามารถสแกนจ่ายตรงนี้ไปได้เลยนะคะ ช่องทางต่อไปค่ะ เป็นชิวเพย์ค่ะ เติมขั้นต่ำ20 บาทค่ะ สูงสุดไม่เกิน 100,000 บาทต่อครั้งนะคะ เมื่อเติม 1,000 ขออภัยค่ะ เมื่อเติม 5,000 บาทขึ้นไป รับโบนัสเพิ่มอีก 5% ด้วยนะคะ เราก็มาใส่จำนวนเงินด้านล่างตรงนี้เหมือนเดิมค่ะ แล้วก็มาเลือกวิธีการจ่ายของเราได้เลย อยากจ่ายผ่าน True Money Wallet หรือแอปธนาคารต่างๆ ก็มีตามนี้นะคะ แล้วก็มีตู้บุญเติมด้วยค่ะ อันต่อไปค่ะ เป็นการโอนเงินแบบแนบสลิปทุกธนาคารค่ะ เราก็สามารถคลิกคัดลอกเลขบัญชีตรงนี้ค่ะ แล้วก็ดำเนินการในแอปธนาคารของเราจนเสร็จสิ้นเลยนะคะ เสร็จแล้วค่ะ ก็นำสลิปของเรามาใส่ข้างใต้ตรงนี้ แล้วกดยืนยันด้านล่างตรงนี้ได้เลยค่ะ อันต่อไปค่ะ เป็นแอปอั่งเปา Wallet ค่ะ ก็เช่นเดียวกันเลยนะคะดำเนินการในแอปอั่งเปา Wallet ของเราจนเสร็จสิ้นเลย เสร็จแล้วค่ะ ก็นำลิงก์ค่ะ จากแอปอั่งเปา Wallet มาใส่ข้างใต้ตรงนี้ แล้วกดยืนยันด้านล่างตรงนี้ได้เลยค่ะ อันสุดท้ายค่ะก็จะเป็นคริปโตค่ะ เป็นการโอนเงินผ่านต่างประเทศเนาะ เราก็สามารถอ่านคำแนะนำด้านล่างตรงนี้นะคะ แล้วก็ดำเนินการตามไปได้เลยค่ะ ส่วนตรงนี้ค่ะก็จะเป็นประวัติการเติมเงินของเราทั้งหมดนั่นเองนะคะ ไปดูเมนูต่อไปค่ะ ไปดูประวัติการสั่งซื้อกันค่ะ ข้างหน้าตรงนี้ค่ะ ก็จะเป็นรหัสออเดอร์ของเรานะคะ แล้วก็เป็นออเดอร์ของเราทั้งหมดที่เราทำการสั่งซื้อไปทางด้านขวามือตรงนี้ก็จะเป็นสถานะค่ะ ออเดอร์ของเราที่เราทำการสั่งซื้อไปเมื่อสักครู่นี้นะคะ ก็รอดำเนินการอยู่นั่นเองค่ะ หากสำหรับใครที่เข้ามาใช้งานอาจจะมีปัญหาเล็กน้อยเกี่ยวกับออเดอร์ที่ล่าช้าหรือยังไง ก็สามารถติดต่อแอดมินได้ 2 ช่องทางนี้นะคะ ช่องทางแรกค่ะก็จะเป็นตัวช่วยเหลือค่ะ ช่องทางที่ 2 ก็จะเป็นแอดไลน์ค่ะ สามารถคลิกแอดไลน์ตรงนี้ได้เลยนะคะ หรือว่าจะพิมพ์คำว่า @kmm-th ก็ได้ค่ะ ตัวช่วยเหลือก็จะอยู่ทางด้านนี้ค่ะ เราก็จะมาเลือกคำสั่งซื้อนะคะ ใส่รหัสออเดอร์ข้างหน้าเมื่อกี้ลงไป แล้วก็แจ้งปัญหาอะไร แล้วก็ใส่ข้อความเลือกกดส่งตัวด้านล่างตรงนี้ได้เลยค่ะ เมนูต่อไปค่ะเป็นการแนะนำเพื่อนค่ะ เราก็สามารถคลิกคัดลอกลิงก์ตรงนี้นะคะ แล้วก็ส่งให้เพื่อนของเราไปได้เลยค่ะ หากเพื่อนของเราสนใจและได้คลิกเข้ามาใช้บริการค่ะ เราก็จะรับอัตราค่าคอมมิชชั่นอีก 5% ด้วยนะคะ และในตอนนี้ค่ะทางเว็บไซต์ก็สามารถดาวน์โหลดบนมือถือได้แล้วนะ สามารถคลิกดาวน์โหลดตรงนี้เลยค่ะ หรือว่าจะเข้า Google Play แล้วก็ App Store และพิมพ์คำว่า kmm-th.com ก็ได้ค่ะ ค่ะ แล้วก็จะกลับไปดูที่ IG ของเรากันนะคะ ตอนนี้ยอด Follow อยู่ที่ 56 คนเนาะ เดี๋ยวขอรีหน้าจอก่อนนะคะ ก็ขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ทางเว็บไซต์เขาดำเนินการให้เราไวมากๆเลยนะคะ เพียงไม่กี่นาทียอดก็ขึ้นมาให้เป็น 171 เลยค่ะ จาก 50 กว่าคนเนาะ หากเกินไปก็ไม่ต้องตกใจนะคะ ทางเว็บไซต์เข้าใจดีเขาแถมให้นั่นเองค่ะ และทั้งหมดนี้นะคะ ก็เป็นหน้าตาของเว็บไซต์ kmm-th ค่ะ เป็นเว็บไซต์ที่ดีมากๆเลยนะคะ ลองเข้ามาใช้ ลองเข้ามาศึกษาดูได้ค่ะสำหรับวันนี้ใครสนใจเราแปะลิงก์ไว้ให้ด้านล่างคลิปแล้วนะคะ หากวันนี้พูดผิดประการใดไปก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ